นี่นะครับสำหรับ พี่น้องชาว Camping นะครับของช่อง SK ทำไปเรื่อยนะครับก็เป็นช่องสำหรับ คนรักการ Camping นะครับวันนี้ก็อยู่กับนายาเช่นเคยนะครับวันนี้ นายาก็มีของเล่นใหม่เดี๋ยวน้าจะมาเป็น unbox กันดูว่ามีอะไรบ้างเป็น เตียงสนามนะครับหรือว่า cot เนาะหรือว่า camping cot นะครับที่เขาเรียกกันเป็นของ แบรนด์ Naturehike นะครับก็เป็นรุ่นนะครับเอาตามหน้าหน้ากล่องก่อนเลยนะ หน้ากล่องก็จะเป็นรุ่นนี่ครับเขาจะมี ระบุรุ่นไว้นะครับ ก็จะเป็น เอ็น เอช หนึ่ง เก้า เจ เจ ศูนย์ ศูนย์ หก นะครับเป็นรุ่นนี้เนาะ ขนาด บรรจุภัณฑ์นะครับ cot ตอนไซส์กลางใช้งานนะก็จะอยู่ความยาวที่หนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับ แล้วก็ กว้าง หกสิบห้านะครับแล้วก็สูง สามสิบแปดนะครับเซนติเมตรเนาะเดี๋ยวเราจะมาแกะกันดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างส่วน ในส่วนของขนาดจัดเก็บนะครับก็สิบเก้าเซนคูณสิบเก้าเซนแล้วก็ สี่สิบห้าจุดห้าเซนติเมตรนะครับอันนี้เนาะนี้เป็นขนาดระบุหน้ากล่องเดี๋ยวนะจะมา unpack ให้ดูว่ามัน มันมันมีอะไรบ้างข้างในเนาะ นะก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันสำหรับรุ่นนี้ นะครับเดี๋ยวลองแกะดูเพิ่งได้ได้ได้ของมาก็มา unbox กันเลย แกะแกะแกะ ครับก็ลืมบอกวันนี้เรา อยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ก็ มันก็ cot มันก็เตียงนอน แบบนี้มันก็สะดวกสบายในพวกของถ้าเป็นหน้าฝนหรือ พื้นที่ไม่เรียบอะไรเงี้ย มันก็จะใช้งานง่ายนะครับ unbox ออกมา มาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้กล่องชั้นแรกนะครับ นี่ จะมีกล่องมาสองชั้นนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ อัน อันนี้ร้านนี้น่าจะ นี่นะครับ ลักษณะกล่องนะครับ ระบุวิธีการใช้งานนะครับ โอ้กลับฝั่งเห็นไหม ระบุวิธีการใช้ใช้งานแล้วก็หน้าตาโดยรวมนะครับ เป็นอย่างนี้นี่ Naturehike เห็นไหม แบบ ตรงนี้ก็จะเป็นอ๋ออย่างนี้จะได้เห็นชัดๆใช่ไหมครับ ก็จะต่อขาได้ถอดขาใช่ไหม อ่ะ นี่เนาะ เดี๋ยวมา แกะกันเลย ว่ามันข้างในมีอะไรมาบ้างนะครับ อ่าลืมบอกก็ อ่า ก็จะมีเหมือนเหมือนบอกกับกล่องด้านนอกที่ที่บอกไปแล้วนะครับ ก็จะมีอย่าง ขนาดภาพรวมเหมือนกับที่เขาเขียนมากล่องด้านด้านนอกนั่นแหละ นะครับ ไม่กล่องนี้ไม่ได้มีอะไรแค่ใส่มาอีกกล่องนึง นี่นะครับ เอาออกไปสองกล่องนะ อันนี้ ก็นะครับ เป็น ขนาดจริงเนาะแกะออกมาละ อ่ะแกะถุงออกก่อน ดูว่ามีอะไรมาให้บ้าง นี่นะครับ ก็ เย็บมาค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็มีที่มาให้คล้องอ สายนะครับดู ค่อนข้างทำมาดีนะครับเห็นไหมเย็บได้มันอย่างดีแล้วส่วนผ้าก็สัมผัสก็ แข็งแรงอยู่นะครับ อืม ผ้าก็เย็บมาดีครับ ซิป ซิปซิป ซิปมาพร้อม ที่กระตุกหูรูดเห็นไหมก็ซิปก็ลื่นนะครับ อันนี้เป็นถุงบรรจุภัณฑ์นะครับ มาดูกันภายในมีอะไรบ้าง อันแรกเลยก็คือ คู่มือที่ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยอ่านกันหรอกคู่คู่มือดูดูรูปเอาก็ส่วนใหญ่เขาก็ไม่ได้เขียนอะไรมาเยอะครับ มีรูป มา อธิบายเนาะ เดี๋ยวนะขึ้นรูปให้ดูชัดๆอีกทีนึงเห็นไหมก็จะมีรูปมาอธิบายเนาะอันนี้นะก็ ดูเดาเอาจากรูป ส่วนอันนี้ ก็เป็น สมุด อ่า อันนี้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  อ่าสติกเกอร์นี่แถมสติกเกอร์มาด้วยนะครับมีสติกเกอร์แถมมาสำหรับร้านนี้นะ โอเคมีสติกเกอร์มาให้มีอะไรมี คิว อาร์ code ครับน่าจะน่าจะเป็น คิว อาร์ code นี้เดี๋ยวต้องลองไปสแกนดูก่อนนะครับว่ามันมันมีอะไรบ้างนะก็ยังไม่ได้ลองสแกนเหมือนกันมี คิว อาร์ code อันนี้น่าจะน่าจะเป็นคู่มือรับประกันนะนะว่า เอาไว้ก่อนสติกเกอร์ ต่อมาต่อมา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสติกเกอร์ให้ดูก่อนนี่สวยๆ นะ นี่ ฮะ ไหนนะรูดซิปออกมาแล้วนะ มาดูซิข้างในมีอะไรอีก อืมถือว่างานเย็บดีนะครับถุงซิปลื่น นะครับ แกะออกมา ต่อมา จะห่อมาด้วยผ้าก่อนเลยนะมีผ้า มีตัวคานนะครับ มีตัวขา ทั้งหมดเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับ มีคานคานเนี่ยอ่าคานสำหรับรองรับน้ำหนักเนี่ย สามตัวนะครับเป็นอลูมิเนียมแกนกลางสีแดงแล้วก็ ตัวขาตั้งไอตัวขาที่ค้ำกับตัวผ้าเนี่ยเป็นสีดำเนาะแล้วก็มีพลาสติกเดี๋ยวนะแกะอันอันแพ็คให้ดูแล้วก็มีเสา อ่าเราเรียกว่าคาน คานในในในแนวยาวแล้วที่ไปขึงผ้าอันนี้ก็จะมีมาให้สองต้น น้ำหนักเบาดีนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นขาขาเสริมขาตั้ง ขาตั้งเสริมนะครับ ก็ เป็นอลูมิเนียมเช่นกันน้ำหนักเบาครับทำมาค่อนข้างดี ต่อมาเป็นผ้านะครับ อันนี้ก็คือผ้าของตัวเตียงสนามนะครับ ก็ เนื้อผ้าก็ค่อนข้าง ไม่ไม่ใช่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวแล้วก็ สกรีนนะครับ Naturehike นี่นะครับอ่ามา unpack ต่ออ่าแล้วก็ อีก อันนึงถ้าเราทิ้งคู่มือหรือวิธีการไปแล้วหรือเราลืมใต้ใต้ผ้ามีสกรีนวิธีการบอกนะครับว่าใช้งานยังไง เนาะ แต่เป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็อ๋อไม่ได้มีภาษาจีนอย่างเดียวมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับก็พอ เดาๆได้นะครับว่า ใช้แบบไหนบ้างนะครับ นี่เนาะกางแบบไหนบ้างอ่า คราวนี้ถุงแรก แกะถุงแรกก่อน มา สีเงินโอ้ก็ เนื้อสัมผัสแรกเลยครับ ดีนะครับแล้วก็เป็นผิวอลูมิเนียมที่ไม่ไม่เงานะครับ เป็นแบบยิงทรายสักๆมือก็ ถือว่าผิวสัมผัสดีนะครับแล้วก็มีความหนาดูเห็นไหม เห็นไหมมีคือความหนาถ้าดูดูผิวผิวสัมผัส เห็นไหมมันเป็นยิงทรายเกล็ดๆมากมันหยิบจับแล้วมันมันไม่ลื่นเกินไปเนาะ ถือว่า ถือว่าผิวสัมผัสอันอันนี้ดีครับโอ้ยเก้าอี้ล้ม ถือว่าอันอันนี้ทำผิวสัมผัสออกมาได้ดีอ่าอันนี้อันนึง อันนี้คือที่รัดเขานะครับเป็นยางยืดนะครับ เป็นยางยืดงั้นเราลองมา ดูเรื่องเสาก่อนอันนี้ยางเนาะนี่ อ่าถือว่าลงล็อกดีนะครับ อืม นี่นะครับความความยาวเนาะ ปิดหัวปิดท้ายด้วย ยางสีดำเห็นไหมครับนี่ ก็จะเป็น เนาะ อ่ะกางก่อนเลยสองอัน อ่ะลืมบอกตรงนี้เป็นเป็นเป็นยางยืดนะครับค่อนค่อนข้างตึงดีนะครับก็คือ มันมันจะลงล็อกเลยนะครับลงล็อกเองเลย เห็นไหม อันนี้เป็นยางยางยืด ครับ ว่ากันต่อนะครับก็ ตัวนี้เดี๋ยวแกะมาก่อน แกะมาก่อนแกะมาก่อน อ่ะอันนี้แกะให้ดูตัวอย่างตัวนึงก่อนนะครับ อันนี้เป็นอลูมิเนียมเงานะครับแล้วก็ค่อนข้างหนาเนาะแล้วก็ มีจุก กัน บาด ตัวยางยืดด้วยนะครับถือว่าดีแต่ส่วนตัวสวมขานี่เป็นพลาสติกนะครับค่อนข้างแข็งแรงส่วนขาต่อนี้เป็นอลูมิเนียมเนาะก็ เดี๋ยวลองมาปลดดูก็ปลดของผมก็จะปลดเอาไว้ข้างข้างในนี้เลย นะครับทั้งสองเชือก นี่นะครับ นี่นะครับวิธีการก็จะอยู่ให้มันเป็นประมาณนี้เนาะนี่เนาะนี่เพราะเดี๋ยว ตัวเนี้ยมันจะต่อขาได้หรือเราไม่จะจะไม่ใช้แบบต่อขาก็ก็ได้มันก็จะใช้อย่างนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะ ตั้งกับพื้นได้หรือจะต่อขาเพิ่มก็ได้นะครับนี่แล้วก็มีตัวนี้อ่าตัวนี้หมุดค่อนค่อนค่อนข้างดีนะครับผมเคยใช้คอร์ดอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามันจะไม่ค่อย เขาเรียก ตัวตัวนี้จะเป็นพลาสติกที่ผมใช้อยู่ตัวนี้เป็นเป็นโลหะนะ อ่าถือว่า ทำได้ได้ดีนะครับล็อกแน่นดีนี่ ให้ดูผิวสัมผัสใกล้ๆนี่อลูมิเนียม ความหนา นี่นะแล้วมีตัวกัน กันบาดเนาะกันชื่อมัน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 ไม่ใช่สลิงมันเป็น ยางยางยืดนะครับมันมีโอกาสบาดได้เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นขาถ้าเราไม่เสริมความสูงตรงนี้ก็จะเป็นขาตั้งถ้าเราเสริมความสูงก็จะมีนี่สำหรับไปต่อขาเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับและการใช้ก็คือให้มันโค้งขึ้นนะครับเพื่อรับน้ำหนักเนาะตัวนี้ก็จะเป็นตัว อ่าเขาเรียกดึงผ้านะเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ตัวนี้เกาะ ตัวนี้ดึงแล้วก็กดล็อกปึ๊บถ้าปลดก็กดตัวนี้ออกแล้วก็ปลดอย่างนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองมา กางกันดู เนาะ อ่ะมาขึงทั้งสามอันก่อน ขึงทั้งสามอัน ก็ถือว่าน่าจะใช้สะดวกดีเดี๋ยวลองนอนก่อนแล้วลองรีวิวก่อนว่ามันเป็นยังไงอันนี้ผมยังไม่ได้ทดลองใช้ยี่ห้อนี้เหมือนกันนะครับ ลองดู ต้องอยู่ในลักษณะนี้ สองอันละ อันนี้ตัดมา อืม อืม เห็นไหมครับเรียบร้อยเนาะต่อมานะครับ ตรงผ้าตรงผ้าเห็นไหมครับผ้าเขาก็จะมี ตรงห่วงนี้ไม่แน่ใจว่าให้ให้ให้ไฟแฝงของหรืออะไรนะครับอ๋อเอาไว้ให้ใส่กับตัว มันจะมีอ่า เต็นท์นะครับที่สำหรับคู่กับกับคอร์ดพวกพวกนี้อีกนะครับ แล้วก็ จุดนี้เนาะเป็น อ่า เขาเรียก ให้เราสวมสวมมันก็จะมีรูรูหนึ่งที่ตันอย่างนี้ รูนี้จะไม่ไม่สามารถสวมเสาได้ส่วนรูรูนี้นะครับก็จะมีไว้ให้ ใส่เสาเข้าไปเสาก็ก็หมายถึงตัวตัวนี้เห็นไหม ผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ นี่เนาะเราก็จะใส่เข้าไปในรูนี้ ปึ๊บ เห็นไหมเขาจะมีหูหูนี้นะ ใส่เข้าไปก่อน ใส่ใส่ อ่ะ อันนี้คือหัวมันมาชนสุดกับผ้าตรงนี้แล้วนะครับเห็นไหมหัวชนแล้วนะต่อมาตรงนี้ตรงนี้ที่เราเพิ่งเพิ่งดันสุดไปคราวนี้ให้เราดันอันนี้ แล้วให้ นะครับ อันนี้คือเขาไว้ให้ดึงเพื่อให้เสามัน มันถูกจัดเก็บเนาะไม่ให้มันมันโผล่ออกมาเห็นไหมอันนี้คือรูที่เราใส่เข้าไปแล้วก็ แล้วก็เอา ดึงตัวเนี้ยมาคุมไว้เห็นไหมมันก็จะ เป็นอย่างนี้ละอันนี้ข้างหนึ่งแล้วนะเดี๋ยวใส่อีกข้างหนึ่ง ใส่ข้างหนึ่งก็เช่นเดิมเห็นไหมก็จะมีก็จะมีรูไว้ให้ ใส่เข้าไป ใส่ใส่เข้าไป นะทุกคนง่ายไหม ก็ถือว่าง่ายอยู่นะ ถือว่าง่ายอยู่แต่ก็ถือว่ายากกว่าอ่า ยากกว่าแผ่นแผ่นพับแต่จัดเก็บได้เล็กกว่าเออเนาะ ถ้าเทียบกันแผ่นแผ่นพับ ถ้าเทียบกันแผ่นแผ่นพับใช้งานง่ายกว่า เนาะแต่ก็เรื่องการนอนหรืออะไรมันก็ต่ำกว่า กันน้ำหมายหมายถึงว่าน้ำไหลผ่านเต็นท์อะไรเงี้ยมันก็ไม่ไม่ได้แต่นี่ขามันสูงกว่าก็ จัดเก็บก็มีขนาดที่เล็กกว่าข้อดีข้อเสียต่างกันเนาะอ่ะ ต่อมามาดูนี้มาดูวิธีนี้ นี่ ผมจะใส่ให้ดูนะ อันนี้ มาทำให้ ให้เห็นนะ ถ้ายังไงถึงถึงจะเห็นดีนะอย่างนี้ดีกว่าอ่ะอย่างนี้แหละ นี่นะครับ เกาะ นี่เนาะเกาะกับเสา และตัวนี้นะครับ ที่ที่ที่เรามันที่แรกมันจะล็อกอยู่นี้ใช่ไหมให้เราปลดล็อกออก นะครับพอปลดล็อกออกแล้วตรงเนี้ยมันจะมีเรา เอาขาเนี่ยครับเห็นไหม เกาะกับตรงเห็นไหมจะมีผ้าตรงเนี้ย ขา แล้วก็เอาตัวเนี้ยเกาะเข้าเข้าไปกึ๊บเห็นไหมอันนี้ล็อกล็อกแล้วนะแต่ว่าเราต้องดึงผ้าให้ให้ตึงนะครับก็คือตัวตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ยมันก็จะหมุน อ่ะ หมุนแล้วก็กดให้มันเข้าเข้าล็อก กึ๊บเห็นไหมครับจะล็อกผ้าก็จะตึงเห็นไหม อ่ะคราวนี้ก็มาทำทั้งเสียงเนี้ยทั้งสามมุมนะครับเดี๋ยวผมจะคว่ำดีกว่าจะได้เห็นง่าย ง่ายๆเนาะ มาปรับกล้องหน่อย ปรับกล้องหน่อยจะได้เห็นง่ายๆ อันนี้ใช้เป็นวิธีคว่ำจะทุกคนจะได้เห็นเนาะ ให้มันหันไปไปทางเดียวกันนะครับ อย่างอันนี้ นะเห็นตรงนี้นะ อันนี้เกาะปึ๊บ อันนี้ก็เกาะ ปึ๊บแล้วก็ เห็นไหม อันนี้ก็จะล็อกสองฝั่งละ นะใส่ปึ๊บ ล็อกแล้วก็ดันตัวนี้ บีบ อ่ะ นะครับเสร็จแล้วจริงๆอันนี้ก็สามารถใช้ใช้ใช้นอนได้แล้วนะใน ระดับหนึ่งนี่ นอนได้แล้วนั่ง อันนี้ก็คือแบบ แบบต่ำแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ต่อขา ก็ถือว่านอนดีอยู่นะครับ แบบไม่ไม่ได้ต่อขา ต่อมานะครับเขาจะมีขาต่อมาให้อันนี้ผมจะ ขึงแบบนี้เพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ เขาจะมี ขามาให้อีกนะครับผมจะใส่ให้ดูแค่แค่สี่ต้นเนาะเนี่ยมันจะมี ตัวล็อกตรงนี้นะครับเราก็ใส่ตรงนี้ไปเลยถ้าเราต้องการเสริมความสูงนะครับนี่ เห็นไหม อืม อืม ก็ใส่อย่างนี้ทั้งหมดให้มันครบ สาม เขาก็จะมีตรงนี้ไว้เห็นไหมนี่ ก็ให้มันใส่ให้มันครบ จะได้เห็น ก็ถือว่าใส่ง่ายครับขนาดทำทำมาพอพอดี เข้าล็อก นี่ครับ ขนาดก็จะสูงขึ้นมานะครับเห็นไหม นี่นะครับ ถือว่าสวยงามเลย